ทำไมมองไม่เห็นวะ แม่งทำไมมองไม่เห็น อันนี้เหรอมาแล้วเหรอ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะเมื่อไหรจะมาหาที่ร้านนอ
ใช่ ของลูกค้าเขา
เงินหมดยัง สวัสดีคนเข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะ มีตลอดแต่ไม่จอดแบ่ง ไม่แปดสิบแปดแล้ว
เด็กเก่ามึง
สองร้อยแล้ว
มทส หลอก
ใครที่เข้ามาก็ฝากขอหน้าจอหน่อยนะ
เย็ดยัง
ขอบ้านเขียวทีครับน้อง
อายทำไมอย่า
ไม่ให้หญิงหญิงเรายิง
โกหก จริงยังไม่ได้เย็ดกันทำไมไม่เย็ด
สามร้อยแล้วจ้ะ สี่ร้อยแล้วจ้ะ
น้องมันพูดมาก
คนดูสี่ร้อยแล้วจ้ะ
แต่กูไว้มันแข็งแทงหลังกูละ
คนดูหนึ่งพันคนจะเต้นค่ะ
ดีนี่ละ พูดแบบว่า กูไอ้นี่ใช่ไหมกูไปแบบว่าน้องมาคุยกับกูอ่ะคุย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 
อืม ห้าร้อยแล้วอุ้ย ทำไมดูเร็วจัง
กูก็เงียบหนีใช่
อุ้ยหกร้อยแล้วอ่ะ
แต่มันไม่เย็ดมึง เออมันไม่มีใครเย็ดใครไงไอ้เฮียนั่นเป็นแข็งแทงหลังกูอยู่มันก็ต้องขึ้นมาก่อนเออแล้วแบบว่ามัน
โอ้ยฉันจะได้เต้นปะเนี่ยหนึ่งพันคน
มันเปิดคำหนึ่งมา
หนึ่งพันคนค่ะถึงจะเต้นอุ้ย
พี่จะเอาไงกับผม
เจ็ดร้อยยี่สิบแปดแล้วเหรอ
พี่จะเอาไงกับ กูเดี๋ยวจะแพ้เกือบแพ้เซ็ง
โอ้ยไอ้ฝน แคปหน้าจอให้หน่อย
เกือบพูดไปว่าเอากันแต่กูไม่พูด ก็เลยไม่ได้เย็ดกันจบ
เฮ้ยคนดูเยอะจังเลยวันนี้
มึงโง่มากเฮียเสียค่าห้องไปเท่าไหร่เนี่ย
พันสี่สิบกว่า
อุ้ย
จบอีควายโง่
กูแบบ
คนดูเจ็ดร้อยคนงอ
ไม่กูไม่เย็ดมันวะ
ดูเยอะแท้
กูเห็นมันเป็นเด็กน้อยอ่ะสิบเก้าอ่ะมัน
มีค่าห้องหรือยังครับ
เป็นก็ได้
ไม่มีค่ะจะโอนให้ไหมอุ้ยเดี๋ยวโดนแบนลืมพูด
เนี่ย
ไม่มีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะ
เวลาเธอเศร้าไม่มีใครให้เราฉันอยู่ตรงนี้ที่เดิม ว้าย
มากกว่าสิบคนอ่ะ อืม วันนี้คือมีแต่ มีแต่บอทไม่มีค่าห้องใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ออกคนละครึ่งเด้อผู้สาว inbox มาเลยค่ะ ไม่เอาหลอกลวง อยากเข้า กล้องแถะมาดิ เชิญมาดิเดี๋ยวขึ้นด้วย
ไปปั่นไล่สด
เชิญมาเดี๋ยวขึ้นด้วย
แกก็ไม่ได้
เดี๋ยวเชิญไปเองดีกว่า แป๊บนึงนะ
อันนี้ครับพี่ปะ
สวัสดีค่ะน้องเหมย จะมาหวัดดีทำไม รำคาญในเหมยว่าอยู่ข้างๆจะมาคอมเมนต์อีกอยู่ร้านไหนเพื่อนว่างจะมาหาอยู่ฉลุยบาร์ค่ะ แต่ใส่ชุดนี้สวยอะกระโปรงจะสั้น เออเดี๋ยวพี่ไปเอฟมาอีกสักสิบชุด
นี่เดี๋ยวพี่เซฟมา
มีงอนละ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ น่ารักครับขอบคุณค่ะ วันนี้พี่ทำงานอะไรอ่ะ ทำงาน เป็น พี อาร์ ค่ะ entertain ชงเหล้า คนดูหายตอนไลฟ์สดดี อืมจะเลิกไลฟ์เลย สะดุด จะลงไลฟ์แล้วค่ะ เปลืองแบต